คนแน่นร้านคิวยาวเหยียด
แท้จ้าของแท้จ้าตัวปลอมหนวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงตัวมาจากของแท้
ให้เยอะเกินเหตุสังเกตได้กินไม่หมดนี่ต้องนวดแล้ว อร่อยร้อยเดียวนะครับคุณผู้ชมมีร้อยเดียวรู้ร้านอร่อยก็สามารถอร่อยได้คลิปนี้ครับตามสั่งบลักกัก สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ผมบุกมาหลังร้านแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
น้องอะไรเอ่ย
ชื่อรุ้งค่ะ
น้องรุ้งเนี่ยคุณผู้ชมของแท้เลยทำหลังบ้านเสิร์ฟหน้าบ้านคนเต็มร้านเลยนี่ขายมานานยัง
ขายถ้าหนูขายเองปีกับอีก2 เดือนค่ะพี่
ปีกับอีก2 เดือนเมื่อก่อนขายอาหารตามสั่งมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้ขายค่ะแต่ก่อนเป็นคุณแม่ full time ค่ะเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ
อ๋อเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วอยู่ๆมาทำอาหารตามสั่งได้ยังไง
เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วค่ะพี่แล้วที่บ้านเป็นคนกินเก่งหนูก็เลยลองดูว่าเออเดี๋ยวเราลองมาเปิดร้านขายกันดูไหมไปซื้อเขากินแล้วมันไม่อิ่มค่ะพี่ก็กะว่าจะลองขายดูว่าจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิจานนี้เท่าไหร่นะ
50ค่ะตอนนี้50
50 บาท
ลูกค้าขอเพิ่มข้าวค่ะพี่เพราะหนูเพิ่มข้าวฟรี
โอ้โห เพิ่มข้าวฟรีปกติข้าวเริ่มที่ไหน
ใช่ 4 ขีดค่ะพี่
ช่างด้วยใช่ไหม
ช่างทุกจานค่ะ
มีตาช่างช่างด้วยทุกจานนะ อันนี้6 ขีด
เฉพาะข้าวนะคะ
อันนี้คือขอเพิ่มข้าว
ใช่ค่ะ
จานนี้คือขอเพิ่มข้าวพิเศษ6 ขีด
ธรรมดาค่ะอันนี้ 50 บาท
ธรรมดาครับแต่เพิ่มข้าว
ธรรมดาขอเพิ่มข้าว
กับน้อยแต่ขอเพิ่มข้าว
กลับน้อยกลับก็ไม่น้อยนะ ขอเพิ่มข้าวด้วย
ใช่
จานนี้60 บาทเหรอ
ใช่ค่ะพี่
โอ้นี่คุณใจบุญมากคุณขายแบบนี้คุณจะได้กำไรไหมอะ
เอาเราอยู่ได้เขาอยู่ได้ค่ะพี่กำไรน้อยหน่อยแต่แบบมาหาจุดขายให้ร้านค่ะพี่
ทำไมมันถึงต้องให้บลักกักอะไรขนาดนี้
หนูเป็นคนกินเก่งแฟนก็เป็นคนกินเก่งก็เหมือนอยากให้ลูกค้าได้กินอิ่มเหมือนเราไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
แต่พี่เห็นคนกินข้าวไม่หมดเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
เสียดายไหม
มีบ้างค่ะพี่บางทีแบบมันทิ้งเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลูกค้าบางคนเขามาเขาก็แบบอยากมาเช็คอินดูว่าได้เยอะจริงไหมบึ้มจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอางี้สิวันหลังทำนะเราก็ทำข้าวเริ่มต้นที่2 ขีด
ค่ะ
3 ขีด4 ขีดใครจะเอาข้าวน้อยบอกใครจะเอาข้าวมากบอกกินไม่หมดปรับขีดละ10 บาท
<laughs> เอางี้เลยเหรอคะ
ใช่มันต้องทำแบบนี้เพราะไม่งั้นก็มาถ่ายรูปแล้วกินทิ้งกินขว้าง ต้องทำแบบพี่ตี๋อ้วนบอกนี่แหละ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเอาไปปรับเดี๋ยวหนูจะเอาไปปรับค่ะ
น่าจะ work แล้ว ทำไมเห็นไม่ค่อยใช้น้ำมันเลย
ของหนู หนูมีความรู้สึกว่าของบางอย่างอ่ะมันใช้น้ำมันเยอะเกินไปสมมติเป็นเมนูหมูกรอบใช่ไหมคะถ้าวันไหนอ่ะหมูกรอบหนูมันเยอะบวกกับน้ำมันไปอีกน้ำมันหอยอีกอะไรอีกมันก็กลายจะเป็นอาหารมันจะเป็นเลี่ยนไปเลยค่ะพี่
เล่นไปเลย
มันจะเสียอรรถรสในการกินเลยหนูก็เลือกที่จะใช้เป็นน้ำเปล่าซึ่งลูกค้า ผลตอบรับดีมากค่ะพี่
กี้พี่เห็นผัดกะเพราใช้น้ำผัด
ใช่ค่ะของหนูใช้น้ำผัดใช้น้ำผัดทุกเมนูค่ะนอกจากว่าจะเป็นข้าวผัดผัดซีอิ๊วเพราะมันต้องคั่วไข่ก่อนใช่ไหมคะอย่างนั้นน่ะหนูถึงจะใส่น้ำมันแต่ก็เลือกที่จะน้อยที่สุดเพราะว่าเส้นใหญ่อะมันจะมีน้ำมันในตัว
อ่า เออ เออ
เราก็จะไม่ใส่เยอะค่ะพี่
เออดีมากเลยคุณผู้ชมเขาแบบว่าหนึ่งนะมันประหยัดต้นทุนช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ
ใช่ใช่ค่ะพี่
สองก็คือวิธีการผัดน้ำเนี่ยมันทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะพี่
เออนี่พี่ชอบมากเลยมีกี่เมนูที่เนี่ย
โอ้โหเยอะค่ะพี่เยอะเมนูแต่มันก็จะกลายเป็นแบบอาหารตามสั่งปกติทั่วไปก็จะเป็นแบบพวกกะเพราข้าวผัดผัดซีอิ๊วสุกี้หนูก็มีแต่วันเนี้ยไม่มีน้ำจิ้มหนูไม่ได้ทำเพราะว่าปิดสงกรานต์
กะเพรา อ่า พิเศษเลยไหมเมนูพิเศษ
เมนูพิเศษของหนูเลยนะคะจะเป็นผัดพริกเกลือค่ะพี่เป็นผัดนะคะไม่คั่วแห้งนะคะของร้านหนูอะจะเป็นผัด
อ๋อเป็นผัด
ผัดฉ่ำๆแต่มีความแห้งจะไม่ได้คั่วกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็จะเป็นผัดพริกแกงใต้อันนี้เด็ดมากเผ็ดเค็ม
อ่า อ่าอ่า อืม
แล้วก็จะเป็นตัวผัดเมนูผัดโหระพา
อืม
ค่ะผัดโหระพาแล้วก็จะเป็นผัดพริกแกงแดงค่ะพี่เผ็ดผัดพริกแกงแดงก็จะเป็นเผ็ดหวาน
อ๋อ เอออันนี้น่ากินอยากกินนะ
ใช่ค่ะได้ค่ะได้
เดี๋ยวเราต้องลองสั่งดูจานเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
50 บาทค่ะพี่
50 บาทข้าวเริ่มต้น
4 ขีดค่ะ
4 ขีดแต่เดี๋ยวผมจะปรับแล้วคุณพวกคุณเลยกินข้าวทิ้งขว้างมากผมเห็นนะถ่ายรูปกินข้าวเหลือเต็มไปหมดเลยเสียดายอ่ะสงสารแม่โพศพกันบ้างนะแล้วก็สงสารเนี่ยแม่ลุงด้วย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เขาบอกว่าเหลือข้าวทิ้งบางทีนะเก็บเก็บเก็บโลแล้วเป็น10 โลเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะพี่บางทีมันเยอะค่ะมันเยอะแบบบางทีเราขายหนูขายปริมาณข้าวเยอะใช่วันหนึ่งอ่ะหม้อ7
ใช่ไหม
ลิตรหนูหุงเลยนะคะประมาณวันละ3 หม้อ ยืนพื้นเลยคือ3 หม้อ
เชื่อพี่ตี๋อ้วนข้าวเริ่มต้น2 ขีดขอได้3 ขีด4 ขีดกินไม่หมดปรับขีดละ10 บาท
ถ้าสั่งข้าวน้อยหนูก็ไม่ได้ลดกลับน้อยลง
เพิ่มแล้วกินหมดไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเพิ่มแล้วกินไม่หมดเหมือนร้านหมูกระทะ
ใช่ใช่ค่ะ ลูกค้าบางคนเขาชอบคิดว่าพอสั่งข้าวน้อยปุ๊บหนูจะลดกลับลง
อ๋อไม่กลับเท่าเดิมอยู่แล้วอันนี้เป็นพยานได้กลับเท่าเดิมที่มันดูน้อยเพราะข้าวคุณเยอะไงแต่ข้าวคุณกินไม่หมดเนี่ยมันต้องทิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ไอเดียว่าต่อไปกินไม่หมดปรับ10
ใช่ค่ะหนูกลับเท่าเดิมอยู่แล้ว ใช่ค่ะข้าวเยอะ
บาท walk in มาหรือต้องสั่งล่วงหน้า
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์หนูรบกวนโทรเข้ามาถามคิวก่อนว่าคิวจะได้กี่โมงว่างกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะจะเลิก
อืม
walk in ได้เลยหนูไม่รับสั่งอาหารเลยค่ะ walk in คิวตามหน้าร้านเลยค่ะพี่
มีกำไรนะ
มีอยู่ค่ะ
ไหวนะ
ไหวค่ะได้
พริกแกงพริกแกงอร่อยใช่ไหมพริกแกงเผ็ด
พริกแกงพี่ติ๋วว่าจะเอาเป็นพริกแกงแดงหรือพริกแกงใต้ดีคะ
พริกแกงแดงอีกจานหนึ่งก็พริกแกงใต้อร่อย100 เดียวอ่ะจานละ50พี่ขอข้าวแค่2 ขีดอันนึงกินเองและอีก4 ขีดให้ทีมงานกินขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมมีตัง100 เดียวมาร้านเนี่ยอิ่มคุ้มอร่อยเยอะสโลแกนคือ
อ่าจุดเด่นคือปริมาณค่ะจุดด้อยคือรสชาติค่ะพี่
<laughs> ไปกินดีกว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่ถือนี่มือยังสั่นเลยหนักมากนี่คุณผู้ชมทั้งหมดนี้นะฮะ ข้าว4ขีด หมูกรอบผัดหน่อไม้พริกแกงรวมไข่ดาวด้วยนะฮะทั้งหมดเนี้ยไข่ดาว10บาทตรงนี้70ครับจานนี้มี100เดียวยังเหลือ30บาทกลับบ้านเลยส่วนจานนี้ผมสั่งมาให้ดู นะนอกเหนือก็คือว่า ข้าว2ขีดเหมือนไอเดียที่ผมให้นี่ข้าว2ขีดเองนะนี่คือข้าว2ขีดแล้วก็ให้เยอะแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมมาแล้วเยอะเขาให้จำนวนธรรมดาแบบนี้อยู่แล้วจานนี้70ครับคุณผู้ชม70บาทเพราะว่าเป็นทะเล โอ้โหผัดพริกแกงใต้ส่วนจะกินกะเพรากินอะไรของมีหมดแล้วก็ร้านนี้ข้อดีคือผัดด้วยน้ำนี่โอ้โหกินไม่หมดหรอกคุณผู้ชม เยอะขนาดนี้ นี่ดูหมูกรอบหมูกรอบพริกแกงเดี๋ยวหมูจะร่วงนี่เอาข้าวมาก่อน ข้าวแล้วก็มีไข่ดาวอีกข้าวไข่ดาวมาเลยทั้งใบ ครับโอ้โหไข่ดาวมาด้วย นะฮะตักมาเลยส่วนหนึ่ง กินหมูกรอบด้วย หั่นหนากับภัตตาคารอีก ภัตตาคารหั่นบางๆนี่หั่นหนาเลย โอ้โหหมูกรอบดูหั่นอย่างเงี้ยดูดิ ไอ้คนเนยจะกำไรที่ไหน แต่ร้านเนี่ยเป็นขวัญใจไรเดอร์นะคนใช้แรงงานเลยตะกี้ผมเห็นบางคนมากินเนี่ย จานหนึ่งอ่ะขอข้าว6ขีดเลยเกินที่เขาให้อีกแต่ว่าขอแล้วต้องกินให้หมดนะแล้วไรเดอร์เนี่ยกินหมดทั้งหมดไม่เหลือเลย เอาอิ่มไว้ก่อน ดู อร่อยไหมอร่อยนะ อร่อย ข้าวนี้สุดยอดเดี๋ยวขอชิมนิดหน่อยนะอันนี้สั่งมาต่างหากไม่เกี่ยว ไม่ได้อยู่ในงบช่วงนี้แต่ว่าอยากให้ดู น้องๆก็บอกว่าพริกแกงใต้ของเขาเด็ดมาก เด็ดดวงมากเราก็เลยเอาสักจานหนึ่ง นอกเหนือหน่อย ไหนๆมาแล้ว นี่ปลาหมึก ผัดพริกแกงใต้ อันนี้จะออกเผ็ดเค็มเลยไม่มีหวานส่วนตัวนี้ออกหวานหน่อย เดี๋ยวไปมอบดีกว่าถังแก๊สของเขา ลองมาให้ด้วยจากเวิลด์แก๊สนะฮะแล้วเดี๋ยวไปติดสติ๊กเกอร์ให้เขาด้วยตี๋อ้วนชวนหิว ร้านนี้ต้องมาลองนะฮะอร่อย100เดียวดูดิ60 บาท เพิ่มไข่70แวะมาเลยครัวเรวดีร้านแบบนี้นะครับ World Gas ยินดีสนับสนุนนะครับคุณผู้ชมอิ่มท้องราคาถูกให้เยอะนะฮะแล้วก็เอกลักษณ์ก็คือใช้น้ำผัดด้วยในบางเมนูน่ารักมากเลยร้านนี้นะครับชื่อร้านว่า
ร้านครัวเรวดี63 ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ในซอยเรวดี63สุดซอยนะคะอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อยู่เฉพาะวัน
อยู่เฉพาะวันอังคารค่ะพี่ถ้าวันหยุดนอกเหนือหนูจะประกาศในเพจครัวเรวดี63ค่ะ
ครับวันนี้เราก็มีนะครับแก๊สนะครับจาก World Gas โดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณมอบให้ใช้ 1 ถังเลยนะครับแล้วยังมีตุ๊กตาน้องเติมสุขไว้ใส่ที่ช่วยบริการลูกค้าแล้วก็มอบผ้ากันเปื้อนไว้ให้ใช้ด้วยร้านดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนครับที่สำคัญคุณผู้ชมมากินแล้วขอเถอะกินข้าวเขาให้หมด <laughs> ข้าวแพงมากนะฮะผมมาดูเนี่ยเบื้องหลังนะแต่ละจานมาถ่ายรูปกันแล้วเหลือทิ้งนะต้องเหมือนพี่ไรเดอร์เขากินหมดเนี่ยผมให้ดูภาพนิ่งเลยสุดยอดต้องกินแบบนี้ถึงจะ work ร้านถึงจะมีกำลังใจทำต่อไปขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตี๋อ้วน
แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่อร่อยร้อยเดียวครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ